สวัสดีค่ะ พามาเปิดรีวิวอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะเปิดป้ายปีเตอร์แพนค่ะ เราจะเปิดป้ายปีเตอร์แพนนะคะ รหัส สองหนึ่งศูนย์ มาดูงานข้างในกระสอบกันนะคะ ว่ารายการนี้คือสินค้าอะไร ของมาก อีกหนึ่ง item ที่ขายได้ทั้งปีและขายได้ตลอดกาลไม่ว่าจะปีพศไหนนะคะ ก็หนีไม่พ้นงาน Cardigan นั่นเองนะคะอ่ะ นี่แค่แบบโผล่ๆวับวับแวมแวมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเต็มๆกันว่าข้างในเขาจะเป็นยังไงจะออกแบบไหนลักษณะประมาณไหนนะคะ แต่เท่าที่ดูภายนอกนะ พี่โอ้ หวานละมุนตะมุตะมินะเนี่ยพัทงพัทเทลนะเออปักเปียนูนโคเชมีโผล่นะอ้าวมาเลยจ้ะ ป้ายนี้ รหัสนี้ รีบเลยไวๆเลยโอ้ยเลิศรถหรูสแมนตันมากจ้ะ โอ้ตัดแล้วบวมมากเลยพี่เนาะ ใครสนใจรายการนี้รีบทักมาได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะเอาก้อนรีวิวหรือใครจะเอาก้อนใหม่รายละเอียดลงไว้ให้ใต้โพสต์รีบพิมพ์ ซี เอฟ ให้ไว สินค้าเข้ามาน้อยหมดแล้วรอยาวๆนะคะ มาเลยค่ะ มาดูพร้อมๆกันค่ะพี่ แล้วเมื่อกี้พี่เอาแมสไปไว้ไหนวะเจอละ
Cardigan พานะ
Cardigan ผ่าหน้านะเน้นหนาเน้นหนาใครชอบเน้นหนาต้องเอาป้ายนี้ พี ที ป้ายนี้เออ ลายวินเทจอ่ะ ไว้เสื้อกั๊กอ่ะ ฮะอ๋อ ไม่โคนไม่โคนพี่บังเอาไว้ <laughs> มันจะล้มเฮ้ยสวยจัง ลูกค้าขา สวยจังเลย จำนวนแล้วก็รายละเอียดเดี๋ยวนับให้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปให้ใต้โพสต์นะเฮ้ยสวยอ่ะสวยอีกแล้ว ของสวยอีกแล้วของสวยอีกแล้วเอาของสวยมายั่วอีกแล้วเอาของสวยมายั่วอีกแล้วของสวยมายั่วอีกแล้วนี่นี่นี่ของสวยมายั่วอีกแล้วนี่เป็นไงล่ะ น้องออกแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะ น้องออกแบบเปียนูนโคเชเนี้ยงานนี้น้องขายได้ทั้งปีนะ งานแบบเนี้ย ขายได้ทั้งปีเลยนะ เนี่ย งานผ่าหน้า forever ใครที่ชอบแบบแนวเน้นหนา อันนี้ได้เลยถูกใจใช่เลยเน้นหนา มีบางปนบ้างเนี่ยมีบางปนบ้างแต่เออกำลังดีกำลังดีกลางๆ กึ่งหนากึ่งบางว่าว่างั้น เนี่ย สวยเลยพี่ สวยเลยอ่ะดูดิ
โย นี่ครับ
นี่ เดี๋ยวนี้เขาก็ชอบใส่แบบทรงตัวใหญ่ๆกันนะเนี่ยประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย นี่ทอมมี่ ผ้าสะอาดมากเลยค่ะพี่คะ ผ้าสะอาดมากเลย เนี่ยน่ารักมาก มีทั้ง มีทั้งเปีย นูน ถักปัก ครบเลยวิน่ารักอ่ะ ขออนุญาตค่ะ เวลานี้สวยอ่ะ ใครจะเอาก้อนรีวิวหรือว่าใครจะเอาก้อนใหม่นะคะ เดี๋ยวลงรายละเอียดไปให้นะ
สวยเลย
สวยมากเลยพี่ เอาของสวยมายั่วจ้ะ
นี่สวยมาก
เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย มีแขนอยู่ครบนะ สวยมากเลยอ่ะ เนี่ย กำลังดีน่ารักงานปักก็มีงานพาหน้าพาหน้า น่ารักมากเลยอ่ะ
สวยตัวดีได้อยู่
นี่ก็สวยจ้า อุ้ยสวยมาก สวยมากเลยพี่ สะอาดมากค่ะ สะอาดมากค่ะ อุ้ย crop แฟชั่น งานไม่เอานะ ดูดิ แบบแฟชั่น crop ยังมีอ่ะ โอ้ยเธอ เธอน่ารักเกินไปแล้ว ฟรองเฟรงมาก เออ ขอเปลี่ยนหน่อย ขอฟุ้งฟิ้งหน่อย ขอเป็นโหมดน่ารักหน่อย กระสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นนะคะ ทุกตัวทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบ มาแบบไหนได้แบบนั้น นี่ วู เอ ยู ฉันเห็น ฉันเห็นไกลๆเลย ใช่ไหม อ๋ออ๋ออ๋อ เอ้ย พี่ต้องขอใส่ก่อนเฟรม นี่ พี่ขอใส่ก่อน ลูกค้าสวยค่ะ จำนวนเดี๋ยวนับให้นะคะ วู เอ ยู ขออนุญาตค่ะ มันก็ขายได้ทั้งปีนะพี่น้องนี่เนาะอุ้ยน่ารักแล้วฟิล์มเดี๋ยวพี่ขอใส่ก่อน <laughs> วู เอ ยู อ่ะ สวยสวย อาจจะใส่ทุกตัวไม่ได้เด้ เออ จะใส่ทุกตัวไม่ได้เด้ สวยมากเลย พี่โคตรสวยเลยอ่ะ โอ้ นี่ หัวผ้าฉ่ำมากค่ะ ไม่ไม่ได้ฉ่ำธรรมดาเลยนะ เยอะด้วยนะ เนี่ย สวยๆทั้งนั้น ใส่คลุมเท่ๆ นี่เปลี่ยนหลายตัวแล้วเนี่ย อยากจะให้พี่ได้เห็นทรงของมันนะ ว่าเฮ้ยเขาสวยจริงนะ Made in Korea เนี่ยเพราะทรงเขาสวยจริงนะ แล้วเดี๋ยวนี้เอ่อผู้หญิงอ่ะก็ชอบใส่แบบเป็นแนว oversize เป็นแบบแนว เอ่อใหญ่ๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
แบรนด์เก่า
อย่างเงี้ยเนี่ยผู้หญิงก็ชอบใส่แบบประมาณนี้ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย โอ้มันสวยอ่ะมันมีเปียมีนูนมีโครเชต์มีปักมีถักแบบโอ้ยมีครบเลยอ่ะ คือป้ายเขาไม่ดังไง ป้ายไม่ดังลูกค้าก็จะแบบว่าไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจงานอยากรอดูรีวิวก่อนนี่นะเปิดให้ดูแล้วนะตัวนี้ขอใส่ก่อน แป๊บหนึ่ง จะใส่ทุกตัวไม่ได้นะนี่เสียงในหัวฟิล์ม เสียงในหัวฟิล์ม ฟิล์มบอกพี่จะใส่ทุกตัวไม่ได้นะ สวยจังเลยค่ะ ใหม่มากโอ้ยนี่ยีนน่ารักเลยฟิล์มดูเลย นี่ โอ้ยตายแล้วว่ะ
เปล่า
สวยมากเลยค่ะพี่ขา ผ้าใหม่ผ้าสะอาดหัวผ้าดีสวยๆทั้งนั้นเลย นี่โอ้ยหนูใส่ไม่ได้
น่ารักนี่น่ารัก
วินเทจอ่ะ เนี่ยอันนี้เป็นแบบแนว crop มะ นี่โอ้สวยอีกแล้วอ่ะ เนี่ย
สวยทุกตัว
โอ้สวยทุกตัวว่ะนี่ปักดูเธออุ้ยน่ารักมาก อุ้ยตายแล้ว คือถ้าเราเปิดตั้งแต่ช่วงหนาวเราคงขายกันไปหมดแล้วแหละ <laughs> เออ แต่ว่าเราติดไงเราติดไง ช่วงหนาวเราไม่ขายไงเราเก็บไงเราไม่ขายช่วงร้อนไง <laughs> ช่วงหนาวให้คนอื่นขายไปไงเออเป็นไงล่ะเราติดไง เอเซเกิลนะนี่ก็แบรนด์นะจริงบางทรงแม่งผู้ชายก็ใส่ได้เนี่ยเออเนี่ย พี่ อุ้ยผ้าแบบผ้าดีมากเลยอ่ะผ้าสะอาดมากเลยอ่ะพี่เนี่ยบางทรงนะผู้ชายก็ใส่ได้นะพี่นะ แล้วตัวใหญ่ด้วยอ่ะ ตัวใหญ่ด้วย เพลย์ น่ารักอ่ะเนี่ยแบบบางก็มีนะแต่แบบมันไม่ใช่แบบบางบางแบบ light นะมันก็เป็น Cardigan แบบ ปกติที่ ไม่หนาไม่บางประมาณนั้น ไม่ใส่หลายตัวมากเนี่ยอย่าเบื่อก่อนนะคะอยากจะใส่ให้เห็นเนี่ยก็ของมันสวยอ่ะพี่ฟิล์มพี่ขอใส่ได้ไหม อยากใส่ลูกค้าเห็นอ่ะของมันสวยจริงอ่ะ ขายได้ทั้งปีจริงๆนะพี่นะแบบนี้เนาะอุ้ยผ้าทวิตข้างล่างนะพี่ขอใส่นะ ฟิล์มห้ามหยิบก่อนนะ ฟิล์มบอกว่าฉันจะรำคาญแล้วนะ จะใส่ทุกตัวก็ของมันสวยอะพี่เออ
สวยทุกตัว
ก็ของมันสวยอะพี่ไง ก็ของมันสวยไงดูดิ ผ้าสวยมากเลย ไง
แก๊ปแก๊ปแบนเยอะ
เออพี่ไม่ดูเลยตอนเนี้ย พี่ไม่ดูเลย จริงถ้าเราเปิดแต่ช่วงหนาวเราขายหมดไปนานละ แม่ค้าติดไง
เก็บไปก่อน
เออเก็บไว้ก่อนไงไม่รีบไง ไม่รีบอะไรอย่างเงี้ยไงพี่ พอหยิบตัวไหนมาก็สวยว่ะ ผ้าใหม่มากค่ะสะอาดมาก สะอาดมากเลยอะ สวยทุกตัว ชอบทุกตัวด้วยสิ หยิบตัวไหนมาก็สวยนะพี่เนาะ เลย หยิบตัวไหนมาก็สวยอะพี่ดูดิ โอ้ย มีกระดุมเป็นไม้ด้วยนะ กระดุมไม้หยิบตัวไหนมาก็สวยอะดูดิ เนี่ยอะสุ่มๆหยิบมาเนี้ยสวยทั้งนั้นเลยอะดูดิ เนี่ย หยิบตัวไหนมาก็สวยอะ จุ่มหยิบมาเลยนะไม่ต้องแบบเนี่ยสวยมากเลย ใส่ตัวไหนก็สวยอ่ะพี่ ชอบอ่ะ
ไม่ใช่
เออชอบอ่ะสวยผ้าสะอาดมากเลยอ่ะดูดิ ผ้าสะอาดมากเลยพี่ ของสวยราคาดี ไม่อยากให้พลาดนะของแบบนี้ ขายได้ทั้งปีนะงานเนี้ยพี่ขายได้ทั้งปีเลย แบบเนี้ย ทั้งปีเลย ใส่มันไป ใส่ ใส่มันไปนะไม่ต้องไม่ต้องใช้หุ่น ไม่ต้องเปลี่ยนหุ่นให้เสียเวลา งาน crop แฟชั่นแล้วงานไม่เอาด้วยนะ ดูเดี๋ยว อืม พี่สวยทั้งนั้นเลยอ่ะผ่าหน้า ดูเดี๋ยวสวยมากเลยพี่ฟิล์มพี่ขอใส่เถอะ เอามาเถอะ ชอบอ่ะ ลูกค้าอย่าเบื่อนะอยากจะให้เห็นจริงว่า ตัวมัน เนี่ยใหญ่ ใส่ได้สบายสบาย จะใส่อีกก็ไกลอยู่นะเพื่อจะใส่เมื่อกี้เอง โอ้ยชอบมากเลยอ่ะ สวยมากเลยพี่ นี่ งานผ้าทวิตไหม เหมือนน่ารักโคตรน่ารักโคตรพี่ น่ารักโคตร นี่นี่นี่มันผ้าทวิตอีกตัวหนึ่ง วิน่ารักโคตร มีทั้งแบบแนว crop แฟชั่นเนาะแล้วก็ทรงคลุมแบบ อย่างเงี้ย นี่ สไตล์คลุมแบบว่า แฟชั่นอะ นี่เป็นงานปักโคตรน่ารักเลยอ่ะโอ้ย ปักโคตรน่ารักเลย บอกแล้วว่าอย่ายึดติดกับป้าย บางป้ายบางโลโก้อาจจะไม่ดังแต่งานเขาปังนะพี่ นี่ดูดิ crop โคตรน่ารักเลย สวยอย่างนั้นเลยอ่ะ ตัวนี้ตู้หนึ่งมาน้อยค่ะพี่ ตู้หนึ่งมา สามลูกสี่ลูกไม่ไม่เยอะค่ะอะไรกันนะอุ้ยผ้าทวิตอ่ะสวยอ่ะ
ยูนิโคล
หัวผ้าฉ่ำมากเลย ดู crop ดิ มันน่ารักมาก ขาขา พี่ขาสวยมากเลยค่ะป้ายพีทีนะคะปีเตอร์แพน น่ารักอ่ะดูดิ นี่เจออีกตัวนึงอ่ะ โอ้โหสวยว่ะพี่เป็น
แนวข้างหลัง
อืมน่ารักมากเลย เฮ้ยลง คือปักเปียถักนูนครบมากเลยค่ะ ครบมาก สวยมากเลยโอ้โหสวยครับพี่พิม สวยแล้วพี่พิมพี่หอมพี่หอมพี่หอม เออนะเหมือนบางตัวเขาซักมานะพี่มานะหอม นี่เปลี่ยนเยอะมากเลย ชอบอ่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนหุ่นไงใส่เองเปลี่ยนเองเลย ก็งาน crop แฟชั่นก็น่ารักมากเลยอ่ะ งานไม่เอาเลยนะงานดีมากเลยนะ เราสะอาดด้วยอ่ะสะอาดมากเลย จึงหนา มีปักน่ารักเปิดสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นนะคะทุกตัวทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบนะคะ ผ้าสะอาดมากๆค่ะพี่ เป็นงานผ่าหน้า ลายวินเทจ นี่ พี่ชอบลายแบบนี้ว่ะ เออแบบเนี้ยพี่ชอบมากเลยเดี๋ยวเปลี่ยนอีกละ เปลี่ยนอีกละ สวยมากค่ะ ต้องยอมรับเลยว่าเขาทำได้ดีมากเลย คัดผ้าได้สวยมากเลยอ่ะโอ้ยสวยละ Made in Korea ป้าย ที ที นะ เอช แอนด์ เอ็ม นะตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ เอช แอนด์ เอ็ม ป้าย พี ที นะ เออรีบเลยพี่ของสวยขนาดนี้ใครอยากเอาก้อนนี้หรือใครจะเอาก้อนใหม่เดี๋ยวปูลงรายละเอียดไว้ให้นะคะสุดๆสวยมากอ่ะไปแล้วสวัสดีนะคะ